สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรวิธีผัดหมี่โบราณแบบง่ายๆ ทำกินก็ได้ทำขายได้กำไรดีค่ะ บอกขั้นตอนวิธีการทำอย่างละเอียด ดูจบคลิปทำตามได้เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำเส้นไปล้างทำความสะอาดค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ตอนนี้เราก็ได้นำเส้นไปล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ล้าง 3-4 รอบ การที่ล้างเส้นนะคะ ก็จะช่วยทำให้เส้นของเราไม่เปรี้ยวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมในการผัดหมี่กันเลยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ในขั้นตอนนี้เราก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อน พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จะใส่กระเทียมโขลกหยาบลงไปผัดให้สุกเหลืองหอมดีค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลาค่ะ เพื่อให้กระเทียมของเราสุกเสมอกันดี พอผัดกระเทียมมาจนสุกเหลืองหอมดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดง ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบค่ะ จากนั้นใส่เกลือ ซอสปรุงรส ในวันนี้เราใช้เป็นซอสฝาเหลืองของแม็กกี้ค่ะ ซีอิ๊วดำ ส่วนความเข้มอ่อนก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้ว เราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วลงไปผัดค่ะ สูตรที่เราทำในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ไม่ต้องแช่เส้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าทำตามสูตรที่ให้ในวันนี้ตัวเส้นจะมีความเหนียวนุ่ม ไม่ติดกันแล้วก็ไม่เละค่ะ เพราะสูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่เราทำขายจริงค่ะ โอเคนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะผัดไปจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ โดยในขั้นตอนการผัดเส้น แนะนำให้กลับด้านไปมาแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้เส้นของเราได้ดูดซึมเอาน้ำซอสเข้าไปให้เสมอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดหมี่มาจนน้ำแห้งแล้วนะคะ ลักษณะเส้นหมี่ของเราก็จะสวยงามมากค่ะ ใครที่ชอบสีเข้มหรือว่าสีอ่อนมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มและลดได้ตามความชอบเลยนะคะ พอผัดหมี่จนสุกดีเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปผัดรวมกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็อาศัยความร้อนจากกระทะค่ะ ผัดไปอีกเล็กน้อยเพื่อให้ต้นหอมของเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใส่ถั่วงอกลงไปด้วยก็ได้นะคะ เอาตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้ผัดหมี่ของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันก็น่าทานมากเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูลักษณะตัวเส้นค่ะ ลักษณะเส้นหมี่ของเราก็จะมีความเหนียวนุ่ม ไม่ติดกันไม่เละค่ะ ที่สำคัญเป็นเส้นสวยมากค่ะ อันนี้สีสันก็น่าทานเลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการใส่ก้อนเลือดหมูก้อนเลือดไก่ก็สามารถนำมาใส่ได้ค่ะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะมีความหวานนำความเค็มตามนิดๆค่ะ หรือท่านไหนนะคะที่ต้องการให้รสชาติประมาณไหนก็สามารถปรุงเอาได้เลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ